นี่ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ อู่สุรพลคาร์เฮ้าส์วันนี้มาเปลี่ยนโช้คหลังพอดีรถผม โช้คน้ำมันรั่วเห็นไหมเอ่ยเยิ้มเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของ hotbits ครับ สำนักนี้เพราะข้างหน้าใส่ hotbits ไปแล้วเดี๋ยวเราจะ พาเข้าไปดูนี้ไอ้นี่ห้องประกอบโช้คห้องประกอบโช้คด้วย ซึ่งคนทั่วไปเขาไม่ค่อยให้เข้าแต่ผมมาบ่อย จะขอเข้าไปดูการทำงานห้องแลบประกอบโช้ค ของสำนักนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูห้องประกอบโช้คสะอาด รถก็ค่อนข้างมีมาครับเปลี่ยนโช้คกัน ใครที่กำลังตัดสินใจจะเล่นโช้คยี่ห้อไหนผมแนะนำเลยอีกยี่ห้อหนึ่ง hotbits ครับ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือก นี่เดี๋ยวเราพาไปดูนี่ตอนนี้เรานี่เข้าห้องแล้วห้องประกอบโช้ค เดี๋ยวมาดูเจ้าของสำนักกันหน่อยนี่ สุรพลคาร์เฮ้านี่ อาจารย์จ๊อบ ผู้เซ็ตโช้คนี่พี่
สวัสดีครับ กำลังเก็บ
มี อะไรของเล่นใหม่ปะเนี่ยพี่แนะนำว่ามีอะไรแนะนำลูกค้าป่ะ
มีเดี๋ยววันนี้เราจะทำ เซ็ตโช้ค sub tank ใส่ D-Max
เซ็ตโช้ค sub tank ใส่ดีแม็ก นี่ของผม
D-Max ของ ดาว TikTok
เฮ้ย ดีแม็กดาว TikTok เลย
อืม
ได้ของเล่นเพียบในนี้ครับสะอาด สะอาดกว่าห้องนอนผมอีกนี่เห็นเปล่า เฮ้ยมีนี่ด้วย ปึ๊บ ใครสนใจจะเซ็ตโช้ค อีก อันนี้มีแบรนด์นี้เลยหนึ่งในใจที่แนะนำก็คือ hotbits เนี่ยครับจบสุดแล้ว
hotbits ครับ
จบสุดแล้วใช่ป่ะพี่ hotbits
ต้อง hotbits ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่พี่
mono 28,000สี่ต้น
28,000 4 ต้น
28,000สี่ต้น
กรุณาโทรมาเช็คราคาล่วงหน้าก่อนนะครับ
ใช่
เพื่อมีการเปลี่ยนแปลง
28,000สี่ต้น sub tank 50,000
sub tank 50,000 4 ต้น
สี่ต้นแต่ mono ถ้าจะทำให้เป็น sub tank
ก็ได้
เพิ่มคู่ละหมื่นพัน
เพิ่มคุณละหมื่นพันได้ใครสนใจติดต่อได้เลย
ไปเอาไปบวกลบกันแล้วก็ เท่ากัน
เท่ากัน
โคตรได้เปรียบ
ได้ใช่ไหมพี่
มีเวลาให้ไปคิดก่อน
ใช่อุ้ยอันนี้ฝาน้ำเงินฝาน้ำเงินของอะไรเนี่ยพี่อุ้ยคุณเดียวคุณฝาน้ำเงิน
อันนี้ Profender ทำได้เหมือนกัน
ทำได้ Profender ก็เซ็ตได้นะครับ
ได้ทำได้
แต่
บิดเยอะกว่าครับ
hotbits เลยนี่
ทำ hotbits มาเยอะ
ทำ hotbits เยอะว่า hotbits เจ้าฝานี่
มันก็ไม่ได้เชิงว่าจบกว่าหรอกแต่ว่าเราถนัด
ใช่เราถนัดด้านนี้ใช่ไหมพี่
กว่า
ก็จะมีเบอร์ชิมวาล์วที่นี่จะเป็น ห้องแลบเลยนี่ชิมวาล์วดูชิมวาล์วก่อนมีทุกเบอร์มีทุกไซส์ต้องการ
นิดหน่อย พอมีเก็บไว้ใช้บ้าง
พอมีเก็บไว้ใช้บ้างใช่ไหมพี่
<laughs>
เดี๋ยวเราไอ้นี่เดี๋ยวพาไปดูโช้ค ที่จะประกอบอันไหนพี่มีไหม
นี่กำลังน้องกำลังยกมา
อ๋อได้เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วโช้ค เดี๋ยวเราจะมารื้อการปรับเซตนี่มีน้ำดื่มด้วย
น้ำ น้ำซะหน่อย
ตรงรุ่นนะครับแบรนด์ตรงรุ่นเลยนะครับผม
เป็นน้ำมันโชคครับ
นี่ เป็นน้ำมันโช้คเหรอไม่ใช่กินน้ำมันโช้คไม่ได้นะ เลอะยังพอทนนะ นี่โช้คเราจะมาเป็นแบบนี้แต่ แล้วเราจะทำไงต่อพี่
อันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมาใส่ เราก็จะต้องมีการปรับเซตนิดนึงครับ เพื่อให้เหมาะกับ ลักษณะสไตล์การขับของแต่ละคนแล้วก็ อันนี้เป็นรีโวยก4นิ้วนะโช้คหลังเห็นว่า
ยาวปี๊ด
ยาวปี๊ดเลยน้ำมันก็จะเยอะเราก็จะต้องมาปรับแต่งให้มันเข้ากับแหนบเขาใช้แหนบอะไร ล้อยางขนาดเท่าไหร่สูงแค่ไหนเราก็จะมา
อยู่ที่สไตล์การขับขี่ด้วยใช่ไหมพี่
ปรับเซตวาล์วอีกสักนิดนึง ที่เขาเซตมามันก็โอเคแล้วแหละแต่ว่า
เราต้องมาเพิ่ม
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย ปึ๊บนี่เดี๋ยวมาดูรื้อเลยสดๆหรือสดๆของจริงสำนักนี้นี่โอ้
นิดนึงครับ หรือง่าย
รื้อง่ายใช่ไหมพี่
โอ้ยถ้ารื้อค่ายนี้ได้จะรื้อได้หมดเลย
ครับ แต่ถ้าใครดูแล้วแนะนำอย่าไปทำเองนะครับ
เดี๋ยวเขาจะ
อุปกรณ์เยอะเหมือนกันนะทั้งน้ำมันทั้งแก๊สทั้งอะไรนี่พยายามอย่ารื้อเองครับมาจ้างเซ็ตดีกว่าถูกกว่า
มันก็จะเหมื อนช่างคิงนะครับ เลอะเทอะหน้านะครับ
<laughs> มันมีระเบิดด้วยใช่ไหมพี่แก๊สมันพุ่ง
ต้องเอา เราจะเซ็ตโช้คนี่ต้องอย่าลืมให้นึกอยู่เสมอว่ามันมีแก๊สอยู่
มันมีแก๊สอยู่
ต้องเอาแก๊สเราก่อน
นี่ไงเอาแก๊สออกแล้ว
ครับ
มันจะมีแค่นี้เหรอพี่
ใช่มีอยู่ในแท้งอยู่ที่เราเติม
อ๋อ อยู่ที่เราเติม
บางคนก็อาจจะใช้หลังแค่6 บาร์10 บาร์อะไรแบบนี้
เนี่ยครับดูเนี่ยครับเครื่องมือใช้เยอะนะไม่เหมาะกับทำเองแน่นอนดูแล้ว
แน่นอนครับ
ใครสนใจนี่ทักเข้ามาได้เลยนะพี่เนอะพี่เนอะเฟ สุรพลคาเฮา
อันนี้ไม่ออกก็ไปอันนี้ต่อครับ
นี่มันไม่ได้รื้อง่ายๆเลยเนี่ย นี่ประยุกต์เป็นเครื่องถอดโช้คใช่ไหมพี่โช้คหน้า
ใช่ครับ โอเค
นี่เอาแล้ว
เราก็ต้องกันรอยให้ลูกค้าเขาหน่อย
กันรอยด้วย
เนาะ
เหมือนหมอเลยนะพี่นะใส่
ใช่ใช่
ถุงมือเนี่ยเหมือนห้องแลบ
ขายก๋วยเตี๋ยว
จริงเป็นไง
จะประมาณนี้
ปึ๊บ นี่จะประมาณนี้
ครับ
อันนี้คือลูกสูบของที่เป็น โช้คที่มี sub tank
โมโนก็ใช้ คือมันใช้พื้นฐานตัวเดียวกันหมดเลย
แต่หน้าตามันเหมือนอีกแบบหนึ่งป่ะพี่
ฮะ
หน้าตาของไอเนี่ยเหมือนกันไหม
ของนี่เหรอ
ของที่ไม่มี sub tank อ่ะพี่ลูกสูบอันนี้คือลูกสูบมันใช่ป่ะพี่
ใช่
อ๋อ
มี sub tank กับไม่มี sub tank ก็เหมือนกันอันนี้มันเป็นลูกสูบหลักไงมันเป็นลูกสูบที่เราเรียงแผ่นอะ
เหมือนกัน นี่ลื้อกันให้ดูสดๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ จริงๆเราจะมีปืนยิงปี๊ด
ปืนยิงปี๊ดเลยฮะ
ครับ
ปืนไปไหนแล้วพี่
อยู่ข้างนอกครับ
นี่
ก็เราไปหรือโชคอยู่อย่างนี้
ปึ๊บ
เราก็ขี้เกียจถือนะครับ
สำนักนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าต้องมีนะต้องมีคนเคยเห็นเคยรู้จักอยู่แล้วแน่นอนกับโช้คแบรนด์นี้ นี่ศึกษาหาข้อมูลได้แล้วก็มาที่นี่เลย ผมว่าจบ
ครับยินดี
จริงเจ็บแต่จบครับ
จะมาช้าหรือมาเร็วก็ได้ครับ
ใช่มาช้ามาเร็วก็ได้
ไปลองชุดอื่นมาก่อนก็ได้ครับ
ก่อนไงผมไปนู่นไปนี่ อ๋อ เอาก่อนผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อโลบัสโปรเฟนเดอร์ผมเปลี่ยนมาหมดแล้วผมลองมาหมดแล้วครับแล้วก็มาจบที่ hotbits จริงๆจบที่ hotbits จริงๆ hotbits นี่คือตอบโจทย์ผมมากเลยครับ ทุกสภาพถนนอะไรถนนนี่ผมว่าจบจริง เรามาดูกันต่อ เดี๋ยว เอาของอันนี้เป็นคู่ที่จะใส่ในรถผม ประกอบเสร็จแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวมาลื้อกันต่อ
โอ้โห แสดงว่านี่คลิปยาวๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่พี่อันนี้ขอเป็นมีสาระหน่อยถ้าเดี๋ยวไร้สาระมันจะแค่แป๊บเดียวแหละพี่เพราะหลังจากนั้นคือล้างตัวหมดเลย ล้างจระบีล้างน้ำมันกัน
เดี๋ยวต้องคอยไปตามดูบ้างเลยยังไม่ค่อยเห็นคลิปที่มีสาระ
น้อยอยู่พี่ มันต้องแบบ เด็ดจริงๆนี่แหละสาระแน่คลิป ขอมีสาระไว้ตั้งหนึ่งช่องทางเนาะถ้าชอบดูแล้วมีประโยชน์มีอะไรฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ
กระดิ่งด้วยนะครับกระดิ่ง
นี่กดกระดิ่งเนี่ย
ใช่
นี่แหละ นี่เรา นี่คืออะไรพี่
นี่แหละเราต้องปรับวาล์วให้เขา
ชิม นี่ปรับวาล์วเฮ้ย โอ้
นิดนึง
ผมถึงบอกไง การเซ็ตโช้คนี่ มาจ้างดีกว่าอย่าไปทำเองเนี่ยเพราะมันมี เนี่ยมีชิมวาล์วเป็นร้อยร้อยเบอร์เนี่ยโอ้โห ทำเองไม่ได้แน่ผมว่า
ให้ดูยังงงเลยครับ
งงครับนี่ผมดูผมก็งง อ้าวกลับด้านอีกแล้วนี่เห็นไหม
ดูได้ครับเพราะว่า
นี่ดูได้ เพราะ
จำไม่ได้หรอกขนาดผมยังจำไม่ได้เลย
ใช่
บางทีเจอสับขาหลอกกันบ้างนะ
ใช่จับ
พวกคนมาดูเฮ้ยมันทำอย่างนี้นี่หว่า
เอาเลยผมบอกเลยทุกพวกแหวนพวกนี้ความหนาไม่เท่ากันนะครับว่า มันมีหลายเบอร์หลายความหนาหลายอะไรพวกนี้ มัน
ใช่
ไปก๊อปกันยากครับผมว่ามาจ้างดีกว่าจบสุดสบายใจด้วย
จะลองเล่นดูก็ได้ครับ
ใช่มาลองหรือจะลองเซตดูก่อนก็ได้ถ้าเกิดเสียหรือมันไม่ได้อะไรนี่ก็เป็นไงพี่รับแก้ป่ะ เรารับแก้งานจากที่อื่นไหม
อ๋อ รับแก้แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ใช่ต้องมีค่าใช้จ่ายปกติอยู่แล้วครับผม
อืมเล่นได้ครับ
ใช่ลองเล่นได้
เพราะก่อนหน้าเราจะมาทำเราก็เล่นมาเหมือนกัน
แต่ผม ใช่ เราต้องเล่นมาก่อนถึงจะรู้เนาะ
ครับ
ใช่พี่ แล้วก็เรียง ดูเหมือนพี่ทำง่ายเนาะ
ใช่ครับเราต้องทำให้ง่าย
อืม
พอทำยากแล้วเราทำเยอะๆเราจะเหนื่อย
อืมเราต้องทำให้ง่ายเข้าไว้
ใช่
เอ้ยแต่ดูผมดูแล้วผมว่าผมไอ้นี่นะ ดูแล้ว ปึ๊บ
โอ้เดี๋ยวนี้มีสำนักเยอะครับคนเก่งๆเยอะ
อ๋อที่รับเซ็ตโชคใช่ไหมพี่
ใช่คนเก่งเยอะ
ครับอยู่ที่ว่าคุณศรัทธาที่ไหนศรัทธาที่ไหนทำที่นั่น
อ่าเรา สะดวกที่ไหนเราก็
ทำที่นั่นได้
ไปจัดดูเลยครับ
ใช่
ทุกที่ดีหมด
ทุกที่ดีหมด
นะ
อยู่ที่ความพอใจของเราด้วยนะพี่เนาะ
ครับผม
ใช่ โอ้โห ตอนนั้นมาไอ้ตัวนี้ยังไม่มีเลยนะพี่นะ
ไม่ไหวนะเราแก่ไปเราก็เจ็บหลังเนาะ
ใช่พี่
มันก็ต้องมี
โยก วันไม่รู้กี่สิบคู่นะ
ใช่มีคู่ทุ่นแรง
ถ้าจะมันมัวกดมัวนั่งคงไม่ไหวอะนะ
ไม่ไหว
ต้องมีผ่อนแรงซะหน่อยหนึ่ง
ตอนรุ่นๆก็ไหวหรอก
ใช่ นี่ประกอบกันสดๆให้ดูกันสดๆเลยนี่วันนี้ อันนี้คือเติมลมไม่ใช่
เติมลมกลับแล้วใช่ครับ
แก๊สใช่ไหมพี่จริงๆแล้วเป็นแก๊ส
ใช่ มันก็คือลมแหละในโตอ่ะ
อ๋อไนโต
อืม
ปึ๊บ มันดังอะไรพี่ดังเป๊ะเลย
มันดีดขึ้นไง
อ๋อ
ขึ้นล่องกิบอ่ะ
อืม ถ้าลืมใส่กิ๊บอ่ะ
โอ้โหนู่นไงนี่ดูรอย
อ๋อข้ามน้ำมัน ขึ้นข้างบนเลย อ๋อ
วันนี้เราจะเป็นลักษณะวิชาการแต่
วิชาการ
สบายๆนะครับ
สบายสบายอย่างนี้พี่
ครับเพราะมันไม่มีอะไรซีเรียสเพราะนี้
ใช่ อย่าไปเครียดมากชีวิต
ครับ
ใช่ถ้ารู้สึกว่าเครียดให้ขับรถมาที่นี่มาเซ็ตช่วงล่างกับเราดีกว่า
ได้ครับ
ใช่
พูดคุยกัน
ใช่ มีเซ็ตโช้คกับพี่มีรับประกันรั่วซึมไหมพี่
มีครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับผม
ถ้ารั่วซึมนี่เคลมฟรีครับผม
ครับ
ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งโช้ครถผมดีกว่าไม่ต้องงงนะของผมไอ้นี่เมื่อกี้อันนั้นเป็นสีดำของผมเป็นสีเงินเงิน
โอเค ของเราเป็นรุ่น special ครับสำหรับเน็ตไอดอล
ใช่ของผม limited อ๋ออะไรนะของเรา TikTok เลยครับพี่เดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีตอนประกอบกันครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกความหนึ่งความสามารถ เซียนอาจารย์จ๊อบเดี๋ยวนี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ยแหวนคิมเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบมาแล้วพี่บอกขนาดผมทีได้ป่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูนี่มีเยอะจริงแหวนคิมอ่ะมีในชั้นพวกนี้อีกเดี๋ยวผมสุ่มหยิบเลยเดี๋ยวผมจะลองสุ่มหยิบดูแล้วดูดีว่าเขาจะแม่นหรือเปล่าอ่ะพี่อ่ะไซส์นี้
ใจนี้ กว้าง 28 มิล
28 มิล
หนา 0.20
หนา 0.20 อ้าวไม่เชื่อนี่เวอร์เนียวัดพี่เอาวัดให้ผมดูหน่อยจริงเปล่า
นี่ 27 98 28
นี่ อย่าง28ละตี 28ปึ๊บ
28 หนา 0.20
เฮ้ย เป็นไงอ่ะชิมมีเป็นร้อยเบอร์แกจำหมดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหงง
ทำทุกวัน
เก่ง ทำทุกวันความเคยชินของเขาสุดยอดสุดยอดนี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่ผมยังไม่เคยเจอนะ ความสุดยอดเลยความคุ้นชินกับมือเขาไว้นี่สุดยอดเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบเข้ารถดีกว่า
ครับ
ติดตั้งครับแล้วครับหนึ่งข้าง หนึ่งข้างมาแล้ว ใส่ยากไหมลูกพี่
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะใส่ไม่ยาก อ๋ออุ้ยซับแท้งผมมาไว้ตรงนี้เลยนะซ่อนตรงนี้เลยนะ นี่ไว้ตรงนี้เลยเฟี้ยว ใส่ไม่ยากนะครับติดตั้งสามารถติดตั้งเองได้ครับแต่ถ้าเกิดดีมาที่ร้านดีกว่า นี่ครับตอนนี้เจ้าของสำนักพาไป test รถอยู่ครับ test โช้คหลังที่เราเปลี่ยนกันไปอาการเป็นไงบ้างพี่
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
หาสะพานคมๆโดดสักลูก
สะพานเมืองกาญไหมไปรูดยันเมืองกาญเลย test เองทุกคันใช่ไหมพี่รถที่พี่เซ็ตโช้คเซ็ตกับพี่อุ่นใจได้เนาะ
ใช่ เพราะช่างประกอบขับรถไม่เป็น
เขาจะช่างประกอบขับรถไม่เป็น ได้นี่มา test กัน แต่หนึบอยู่แล้วล่ะ แน่นอนตอนนี้มา test เหมือนว่าอะไรนะให้วาล์วมันทำไมนะพี่
รู้ว่าที่เราทำไปมันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไหมฮะ เดี๋ยวเราไล่ปรับระดับกันได้ตัวนี้ปรับ rebound ได้ฮะไม่ต้องห่วง จัดไป